สวัสดีครับทุกคน วันนี้ Bangkok Esports ก็มีเรื่องราวในวงการเกมและก็ Esports มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆ เหมือนเช่นเคยเลยนะครับ ประเด็นในวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่า น่าจะทำให้หลายๆคนโล่งใจขึ้นมาเลยล่ะครับ เพราะว่าช่องของพี่เอก Heartrocker กลับมาเป็นปกติครั้งแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้ช่องของเขาโดนปิดการทำรายได้ไปทำให้อาจจะต้องย้ายไปช่องใหม่เลยทีเดียว เรื่องราวในวันนี้จะเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างนั้น เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ลด 17%โปรโมชั่นตอนนี้สำหรับผู้ชมช่อง Bangkok Esports ซื้อแก้วพร้อม G Fuel 72 ตอนนี้ จากราคา 1,148 บาท เหลือเพียง 950 นิดๆเท่านั้น ด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดมากนะครับ รู้สึกอ่อนล้าหรือไม่สดชื่นกันหรือเปล่าครับ เพิ่มโฟกัสในการเล่นเกม การเรียน การทำงานกันง่ายๆ ลองดื่ม G Fuel สิครับ 15 แคล ไร้น้ำตาล ได้ผลจริง อร่อยติดปาก มีรสชาติให้เลือกกว่า 30 รสด้วยกัน แม้แต่สตรีมเมอร์ระดับโลกยังดื่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ของพร้อมส่งทันทีไม่ต้องรอ สั่งเลยได้ที่ Shopee ร้าน GN Official กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ต้องเท้าความกันก่อนนิดนึงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีประเด็นที่เป็นที่ฮือฮามากๆในวงการเกม เพราะมีข่าวลือว่าพี่เอกอาจจะต้องย้ายช่อง YouTube ของเขาไปยังช่องใหม่ เนื่องจากช่องปัจจุบันที่มีผู้ติดตามกว่า 7 ล้านคนนั้น ดูเหมือนจะถูก YouTube ปิดการสร้างรายได้ ที่โดนปิดรายได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะครับ เพราะมันครอบคลุมไปตั้งแต่รายได้จากโฆษณาที่ขึ้นบนคลิป ไปยังรายได้จากที่แฟนๆมากดเป็น member ให้ ซึ่งแน่นอนว่านั่นก็ไม่ใช่น้อยๆเลยล่ะครับ และในตอนนั้นพี่เอกก็ไม่แน่ใจว่าจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรกัน ในช่วง 2 สัปดาห์ก่อนหน้านี้ พี่เอกได้มีการโพสต์ผ่านแท็บ community ในช่องของเขาว่าระบบหลังบ้านมีปัญหาทำให้ระบบสมาชิกและระบบอื่นใช้การไม่ได้ ในเวลาต่อมาช่องเก่าของพี่เอกก็ได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้ง และก็มีการเปลี่ยนชื่อเป็น HRK ด้วย เหมือนเป็นการเตรียมตัวที่จะย้ายกลับไปช่องนั้นเลยทีเดียว ในเวลาต่อมาใน community ของชาวร้อนในก็มีการแจ้งข่าวกันว่า ช่องของพี่เอก Heartrocker นั้นโดน YouTube ปิดกั้นรายได้ เพราะมันดันไปตรวจจับได้ว่าพี่เอกดูโฆษณาของตัวเองจนไปผิดกฎ YouTube เลยเป็นเหตุทำให้เจอปัญหาเหล่านี้ ซึ่งก็งงมากๆ เพราะพี่เอกนั้นใช้ YouTube Premium ที่ไม่โชว์โฆษณาอยู่แล้ว หลังจากนั้นเรื่องราวก็เริ่มไวรัลขึ้นไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นประเด็นอย่างที่เราทราบกันดีในไม่กี่วันก่อน และแน่นอนว่าเรื่องนี้เองทางช่อง Bangkok Esports ก็ได้ทำการนำเสนอ เพื่อช่วยเหลือพี่เอกอีกทาง รวมไปถึงเรื่องนี้เองก็ลามไปถึงหูของเจ้าชายไอทีอย่างพี่ยาม จนเขาเองก็ได้โพสต์เรียกร้อง ผ่านทาง Facebook และ YouTube เกี่ยวกับปัญหานี้ นายอาร์มได้บอกว่าเขาไปคุยกับพี่เอกมาแล้ว และก็ยืนยันจริงๆว่า ตอนนี้ช่องของเขาโดนปิดทำรายได้ เพราะได้ตรวจจับว่าใช้บอทสแปมดูโฆษณาของช่องตัวเอง ตัวพี่เอกเองก็พยายามติดต่อ YouTube ประเทศไทยไปแล้ว แต่ก็ไม่สามารถช่วยได้ เพราะปัญหาเกิดจากตัวของ Google AdSense ที่เป็นของ Google โดยตรง พี่เอกก็พยายามติดต่อ Google แต่ก็ไม่เป็นผลสักทีเพราะเจอแต่บอทเลยติดแงกไม่สามารถทำอะไรต่อจากนั้นได้ นายอาร์มได้บอกด้วยว่าพี่เอกตอนแรกตั้งใจจะย้ายไปทำช่องใหม่จริงๆแต่หลังจากพูดคุยกันแล้วเลยตัดสินใจจะช่วยแก้ปัญหากันก่อนและตัวนายอาร์มเองก็กำลังพยายามหาคนติดต่อเพื่อแก้ปัญหานี้ครับ แน่นอนว่าโพสต์นี้กลายเป็นที่ไวรัลมากๆใน Facebook เพราะมีคนเข้ามาให้กำลังใจและ support อย่างล้นหลามทั้งกดแชร์กดไลค์และคอมเมนต์นับหมื่นๆผู้คนมากมายก็ได้ออกมาแสดงความเห็นกันหลากหลายเสียงบ้างก็บอกว่าที่พี่เอกเจอนั้นไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่เลยเพราะช่องของเขาก็มีคนดูเยอะแยะอยู่แล้วจะไปใช้บอทเพื่อดูโฆษณาของตัวเองทำไมบ้างก็บอกว่าไม่อยากให้พี่เอกย้ายช่องอีกรอบเพราะกลัวเขาจะหมดไฟในการทำคลิปหรือคอนเทนต์กันไปก่อนหลังจากที่มันกลายเป็นไวรัลนั้นดูเหมือนจะมีคนที่มี connection สามารถติดต่อเรื่องนี้ได้เข้ามาช่วยเหลือล่าสุดในวันที่ 16 ธันวาคมนี้ดูเหมือนว่าระบบสมาชิกของพี่เอก Heartrocker จะกลับมาทำงานเป็นปกติอีกครั้งแล้วหลังจากที่ใช้ไม่ได้เป็นเวลากว่า 2 สัปดาห์ด้วยกันถ้าเราลองไปดูในช่องแท็บ community ในช่องพี่เอกนั้นในตอนนี้เวลาที่ member ช่องคอมเมนต์ก็จะเห็นแล้วว่ามีตราสัญลักษณ์นกสีต่างๆโชว์ขึ้นมาแล้วล่ะครับต่างจากตอนที่ไม่มีปัญหาที่ไม่โชว์อะไรเลยถ้าช่วงนั้นใครเป็น member ของพี่เอกหยุดไปก็อย่าลืมไปกดต่อกันด้วยนะครับภายใน commu ของพี่เอกเองชาวใส่นัวทั้งหลายก็ดูเหมือนจะมีการยืนยันอีกเสียงเช่นกันว่าช่องของพี่เอกได้กลับมาเป็นปกติอีกครั้งแล้วนอกจาก commu ของพี่เอกแล้วทางนายอาร์มเองก็ยังมีการโพสต์อัปเดตด้วยว่าช่องของพี่เอกกลับมาทำงานปกติแล้วนะครับเรียกได้ว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้จากแรง support ของแฟนคลับทุกคนจริงๆถ้าเราไปดู Twitter ที่นายอาร์มโพสต์เกี่ยวกับปัญหาที่พี่เอกเจอก็จะเห็นเลยว่าทีมงาน YouTube ได้ตอบกลับเช่นกันว่าพวกเขากำลังตรวจสอบปัญหาของช่อง Heartrocker อยู่ด้วยครับ จากข้อมูลทั้งหมดนี้แฟนๆของพี่เอกก็คงจะเริ่มโล่งใจได้เปราะหนึ่งแล้วว่าเขาไม่น่าจะต้องย้ายช่องแล้วล่ะครับถ้าทุกๆอย่างคลี่คลายลงแล้วแล้วก็พี่เอกก็คงจะกลับมาไลฟ์และลงคลิปคอนเทนต์เป็นปกติเหมือนเดิมในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนล่ะครับ โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วกับ เรื่องราวดีๆในวันนี้ละกันที่เราได้นำมาสรุปเกี่ยวกับพี่เอกเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ครับก็ต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยคือเกิดจากกระแสโซเชียลนะครับแล้วก็เกิดจากการ
เออ อืม
support ของแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ได้เพราะปกติก่อนหน้าเนี้ย
อืม
คือมันยังไม่ได้เป็นประเด็นอะไรมากเหมือนแบบพี่เอกเขาก็แก้ไขกับทีมงานของเขาอยู่แค่กลุ่มเดียว
อืม
ประมาณ2สัปดาห์ก็ยังแก้ไม่ได้ทีพอเป็นกระแสโซเชียลปุ๊บไม่กี่วันหลังจากที่แฟนๆเข้ามาช่วย
อืม
แป๊บเดียวคือติดต่อได้เลยทันทีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไมเป็นอย่างนั้น คือแบบจริงๆแบบตัวเขาให้ติดต่อไปเขาก็ไม่ได้เหมือนคนทำคอนเทนต์จ้างเล็กว่ามันควรจะติดต่อได้ง่ายกว่านี้มั้ง
<laughs> เออใช่แต่ว่าอันนี้คือแบบยากนี่ขนาดแบบเป็นคนใหญ่แบบใหญ่ระดับประเทศเป็นสมบัติของชาติอะไรอย่างเงี้ย
จริงจริงๆคือถ้าเกิดเราเปรียบเทียบเขาก็เหมือนแบบ
อ่าฮะ อืม
ดาราหรืออินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งเงี้ยจริงๆมันก็ไม่ได้เล็กนะในไทยจริงๆใช่ไหม
อืม โอ้ไม่เล็กแล้ว
ก็แปลกดีว่าทำไมถึงได้รับการ support ยากขนาดนี้ถึงแม่งต้องมีกระแสโซเชียลมาเนี่ยคือก็คิดอยู่เหมือนกันนะว่าสมมุติถ้าเกิดไม่ได้มีกระแสนี้ออกมาล่ะ
<laughs> เออ
คือก็ได้ย้ายช่องเลยเหรอแบบกูทำอะไรไม่ได้เหรอเงี้ย
นั่นน่ะดิ
และอันนี้คือยังไม่รวมถึงสมมุติถ้าเกิดเป็น ยูทูบเบอร์หรือ content creator เจ้าอื่นๆล่ะที่เล็กกว่านี้ล่ะ
อืม อืม
แม่งไม่ชิบหายไปเลยเหรอแบบอ้าวเหี้ยกูทำช่องมาแบบเหนื่อยยากมากได้แสน sub ได้หมื่น sub
<laughs>
ปรากฏกูเจอปัญหาที่อยู่ดี YouTube อาจจะตรวจผิดหรืออะไรก็ตามเป็นข่าวข้องของระบบอะไรก็ตามแล้วคือกู GG เหรองานที่กูทำมาทั้งหมดแม่งแบบ
เออ
คือคิดแล้วแม่งก็รู้สึกเหมือนแบบเชี่ยแม่งไม่ make sense จะจัด
รู้สึกไม่มั่นคงมากๆเลยนะคิดไปคิดมาอีกทีหนึ่งแบบนี้จริง
เออก็
มันแบบ ชีวิตเราฝากไว้กับ
ไม่ก็
YouTube แบบที่แบบถ้าไม่ได้ก็มอบอะไรเงี้ยคุณก็ไปสร้างช่องใหม่นะถ้าคุณแบบไม่มีกระแสมาช่วยแบบเนี้ยเหรออย่างเงี้ยโคนรู้สึก
ใช่ใช่แต่ที่งง
พอเป็นคนทำคอนเทนต์เองแล้วแบบเออมากเลย แบบ
ใช่แต่ที่งงคือทำไมถึงเป็นที่พี่เอกนี่แหละไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้อาจจะ
อืม
แบบแจ็คพอตอะไรอย่างงี้มั้งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือตรงเนี้ยคือเหมือนยังไม่ได้ confirm ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่านอกจากระบบสมาชิกแล้วอะ
อืม อืม อืม
ระบบการทำรายได้ที่เวลาเปิดเวลาลงคลิปแล้วก็จะมี ad ขึ้นมาโฆษณาขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
ปกติตัวส่วนนั้นอะไอคนทำคอนเทนต์มันจะได้ตังค์ด้วยแต่ว่าอันเนี้ยไม่แน่ใจว่านอกจากระบบสมาชิกแล้วอะยังแก้ไขตรงส่วนนี้ให้หรือยังเพราะว่า
อืม อืมอืม
เมื่อประมาณ 11-12 ชั่วโมงที่แล้วนับจากเวลาที่ทำคลิปนี้อยู่นะครับคือ
อืม
ทาง Twitter ของ YouTube แบบมันยังเพิ่งมาตอบในโพสต์ของนายอาร์มเลยว่าเนี่ย
อืมอืม
กำลังแบบตรวจสอบช่องของพี่เอกอยู่คือเขาไม่ได้บอกว่าตรวจสอบเสร็จแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ประมาณนั้นก็เลยไม่แน่ใจว่าอาจจะแค่ปลดล็อกในส่วนสมาชิกอันนี้ให้ก่อนหรือเปล่าเพราะว่ามันอาจจะไม่เกี่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนรายได้อาจจะค่อยตามมาทีหลังก็ไม่แน่ใจกันเพราะว่าอาจจะรอพี่เอกประกาศอะไรในแท็บคอมมูอีกทีก็ได้ตรงนี้ไม่ชัวร์แต่อันนี้คือเรามาอัปเดตเฉยๆว่าโอเค
อืม ใช่ใช่ใช่
เรากลับมาสนับสนุนพี่เอกผ่านทาง Membership อันนี้ได้อีกรอบนึงแล้ว
อืมใช่ซึ่งหลายๆคนฮะก็อย่างที่พี่กายบอกว่ากลับไปนะครับอย่าลืมไปกดสมัครสมาชิกในช่องของพี่เอกกันด้วยนะครับไปรับนกอ้วนกลับมาเลี้ยงกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะผม
ครับนั่นแหละแต่ว่าของเรายังไม่หายนะเหมือนมันตัดรอบคนละวันกันก็เลยหาย
อืม <laughs> เดี๋ยวเราดูไปก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ช่วงนี้ก็คือใครที่ได้กลับมาแล้วเนี่ยก็ยินดีด้วยแล้วก็ไปซับช่องพี่เอกด้วยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้เนี่ยก็รออีกนิดนึงอาจจะมีคนสมัครเยอะว่ายง่ายนะครับ
ครับผมก็อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาอัปเดตข่าวเฉยๆไหนๆเราก็เขียนข่าวไอ้รอบที่แล้วเราก็ทำข่าวเปิดไปขนาดแล้วรอบนี้ก็เลยมาอัปเดตว่าโอเคสถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างแล้วน่าจะโล่งใจกันได้แล้วครับก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยครับ
ครับผม อืม อืม ครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะฮะขอบคุณนายอาร์มนะผมพี่อาร์มที่ช่วยเป็นกำลังหลักเลยฮะในการช่วยทุกอย่างเลย
ชอบใช้ไอที
<laughs> เป็นเจ้าชายไอทีของจริงแล้วก็รวมถึงสื่อต่างๆที่ให้การโปรโมทและทุกๆคนด้วยนะครับผม
ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆของพี่เอกมากที่ช่วยให้เขายังไม่ต้องเหนื่อยไปเปลี่ยนช่องใหม่นะครับ
<laughs> เพราะว่าการจะได้7ล้านขนาดเนี่ยผมเชื่อเลยว่ามันไม่ง่ายจริงๆและต้องใช้แรงกายและแรงใจที่เยอะเลยทีเดียว
ครับผม
ครับผมโอเคส่วนใครมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ
ครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม
ครับผมเจอกันครับ
บายครับ